ประสบการณ์ความหลอนของผมเริ่มที่ว่า แม่ของผมนั้น ได้ซื้อโทรศัพท์มาให้ ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือสอง ด้วยความที่เป็นเด็ก เราก็มีความดีใจ ที่แม่ซื้อมาให้ เราจึงได้นำไปโรงเรียนเพื่ออวดเพื่อน ตอนนั้นอยู่ป สี่ วันหนึ่ง เราได้ขอถ่ายรูปกลุ่มกับเพื่อน ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน พอเราถ่ายรูปเสร็จ ก็ไม่แปลกใจอะไร พอถึงบ้าน ผมก็เตรียมตัวเข้านอน ก็เลยถือโอกาสเปิดดูรูปที่ถ่ายเมื่อตอนเย็น พอดูรูปไปสักพักหนึ่ง เปิดมาเจอรูปภาพเก่าของเจ้าของเก่า ภาพนั้นคือภาพผู้ชายวัยทำงาน ภาพนั้นขาวดำไปหมด แล้วสักพัก แม่ผมตะโกนบอกให้นอนได้แล้ว ผมจึงสะดุ้งด้วยความตกใจ จึงตอบกลับแม่ไปว่า แป๊บหนึ่งนะแม่ นอนก่อนเลยครับ หลังจากนั้นจึงมาดูรูปอีกครั้ง ปรากฏว่า รูปนั้นมันหายไป จึงสงสัยว่ามือพลาดไปโดนปุ่มลบหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้สนใจ จึงได้นอนต่อ พอตกดึก ไอ้ฟิล์ม เพื่อนของผม มันโทรมาหาตอนกลางดึก ผมจึงตื่นมารับสาย ด้วยความงัวเงีย ไอ้ฟิล์มถามว่า มึงโทรมาทำไมวะ ผมเลยสงสัยมาก จึงพูดไปว่า มึงอะเป็นคนโทรมา กูไม่ได้โทรไปสักหน่อย ไอ้ฟิล์มมันจึงตอบกลับมาว่า จะบ้าเหรอ เมื่อกี้มึงโทรมานะ มีแต่เสียงผู้ชายพูดอะไรก็ไม่รู้ ด้วยความตกใจและผมนอนคนเดียว จึงบอกฟิล์มไปว่า งั้นไม่มีอะไรหรอก ไปนอนเถอะ ฝันดีเพื่อน หลังจากนั้นผมก็วางสาย ขณะนั้นเอง ผมสะดุ้งอย่างมาก เมื่อวางสายจากฟิล์มเสร็จแล้ว สายของไอ้ฟิล์มก็โทรซ้อนขึ้นมาอีกครั้ง จึงตกใจมาก และรับพูด ฮัลโหล สิ่งที่ผมได้ยิน ตอบกลับผมมาว่า อย่าใช้โทรศัพท์ของกูอีก มึงเข้าใจไหม เสียงนี้มันน่าหนวกหู มันดังก้องกังวาน จนแทบจะตะโกนออกมา หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือสองที่แม่ซื้อให้อีกเลย ก็จบมานะครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ ชอบครับผม